บุ้งคันหรือบุ้งขนมักจะกินใบพืชตระกูลหญ้า และพืชตระกูลไม้ผลโดยไม่จำเพาะเจาะจงนัก มีขนาดตัวแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดสายพันธุ์ มักพบเกาะกัดกินใบเป็นกลุ่มๆ เมื่อโตขึ้นกระจายกันไปหลบซ่อนออกหากินในเวลากลางคืน จนกระทั่งเข้าดักแด้ในซอกกาบใบ โดยมีรูปร่างลักษณะคือตัวเต็มวัย เป็นผีเสื้อกลางคืนสีเหลืองอมน้ำตาล มีลายเส้นขวางปีกสีน้ำตาลเข้ม ปีกบางกว้างทั้งปีกหน้าและปีกหลัง ตัวเมียหนวดเรียว ตัวผู้หนวดแบบหวีสองแถว มีขนาดเล็กกว่าตัวเมียเล็กน้อย ไข่ เม็ดกลมกลมเรียงกันเป็นแถว มี หกถึงสิบ แถวรวม ห้าสิบห้าถึงสองร้อยสี่สิบ ฟอง ไข่ใหม่ๆ จะมีสีเหลือง ต่อมาเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำขึ้นเรื่อยๆ จนฟักเป็นตัวหนอน ในช่วงเวลา สิบถึงสิบห้า วัน หนอนวัยแรกสีเหลือง ขนค่อนข้างยาว เมื่อลอกคราบโตขึ้นขึ้นตัวจะมีสีเข้มขึ้นวัยแรกๆตัวจะลายเป็นปล้องๆทางขวาง สิบสอง ปล้อง เมื่อโตขึ้นลายทางขวางค่อยๆหายไป เป็นแถบน้ำตาลอ่อนทางข้างลำตัว ส่วนด้านบนเป็นสีน้ำตาลดำ ขนตามตัวไม่ยาวฟูเหมือนวัยแรกๆ เป็นตัวหนอนนานหลายเดือน ผ่านการลอกคราบหกครั้ง จึงเข้าดักแด้ระยะเป็นดักแด้นาน ห้าสิบ วัน จึงออกเป็นตัวเต็มวัย เป็นแมลงในกลุ่มผีเสื้อที่เป็นอันตรายกับคนส่วนใหญ่ จะเป็นกลุ่มของผีเสื้อกลางคืน ซึ่งทั้งตัวอ่อนที่เป็นตัวหนอนชนิดที่เราเรียกว่าหนอนบุ้ง หรือหนอนโบ้ง หรือหนอนร่าน ตัวหนอนบุ้งหรือหนอนร่านจะมีสีสันสดใส และขนที่ปกคลุมจะมีลักษณะเป็นขนแข็ง มักจะพบหนอนบุ้งหากินอยู่ตามพืชชนิดต่างๆ เนื่องจากต้องอาศัยกินใบพืชเหล่านี้เป็นอาหาร จึงถือได้ว่าหนอนบุ้งเป็นศัตรูพืช และพบที่สวนยางของเกษตรกรจนเป็นข่าวอยู่บ่อยๆ ส่วนของขนที่อยู่บริเวณลำตัวของตัวหนอนบุ้ง มีสารพิษหลายประเภทที่เป็นอันตรายกับคน เมื่อไปสัมผัสถูกขนพิษเหล่านี้จะทำให้เกิดอาการแสบร้อนได้ทันที เกิดผื่นแพ้ขึ้นที่ผิวหนัง หลังจากนั้นจะเกิดอาการบวมชา และพิษจะสามารถแพร่ไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายที่อยู่ใกล้เคียงได้ สำหรับเด็ก หากขนพิษของมันเข้าตาอาจทำให้ตาบอดได้ หรือผู้ที่มีอาการแพ้มากๆ อาจมีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียนชา เป็นอัมพาตได้ สามารถป้องกันโดยควรมีความระมัดระวังไม่เข้าไปสัมผัสกับหนอนบุ้ง เนื่องจากขนพิษอาจปลิวมาถูกผิวหนังของเราได้ ส่วนการรักษาอาการพิษทำได้โดยการดึงเอาขนพิษออกจากผิวหนังด้วย เทปกาวใช้น้ำแข็งประคบบริเวณที่ถูกขนพิษ รักษาความสะอาดทาด้วยแอมโมเนีย หรือครีมประเภทรักษาอาการแสบร้อน ให้กินยาแก้แพ้ และยาระงับอาการปวด หากมีการแพ้รุนแรงให้รีบไปพบแพทย์